สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่นิดก็จะมาแนะนำตัวนี้เลยค่ะสบู่วิตซีโซปนะคะ ใช้เองค่ะเกือบ4ก้อนแล้วนะคะ เห็นผลชัดเจนค่ะนะคะ จากคนที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับผิวหมองคล้ำนะคะ แล้วก็กระริ้วรอยบนใบหน้านะคะ ใช้แล้วก็จะทำแล้วก็ตาม ผิวกายเราก็จะคล้ำจากการตากแดดเนาะ ใช้ไปประมาณหนึ่งก้อนถึง3ก้อนเนี่ยนะคะ ผิวเราสว่างขึ้นนะคะ รู้สึกว่ามันผิวมันนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็สะอาดหอมนะคะ ขัดขี้ไคลได้ดี แล้วก็ผิวมันเนียนนะคะ น่าสัมผัสขึ้นค่ะนะคะ ฟองเขาก็จะเป็นฟองแบบนุ่มๆเวลาสัมผัสนะคะ ก็ใช้แล้วนะคะ อ่อนโยนต่อทุกสภาพผิวนะคะ1ก้อนเนี่ยใช้ได้ประมาณเกือบอาทิตย์2อาทิตย์นะคะก้อนละ25บาทนะคะสำหรับใครที่อยากจะสครับผิวขัดผิว อยากให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะพี่นิดแนะนำนะคะ ลองใช้สบู่วิตซีโซปดูนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังตามหา อยากให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะ ด้วยจากสารสกัดธรรมชาตินะคะทำจากส้มแล้วก็นม แล้วก็มะพร้าวนะคะ บอกเลยว่ามีรีวิวให้ดูค่ะนะคะ แล้วก็รีวิวแม่ค้าเองนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจก็สั่งซื้อสอบถามได้นะคะแม่นิดขายของมานานเกือบ5ปีนะคะ เชื่อใจแม่นิดได้เลยค่ะ สั่งจริงส่งจริงค่ะนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่ทักเข้ามาสั่งซื้อทุกช่องทางนะคะ สวัสดีค่ะ